สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์หมอไม่จน กับผม หมอกาย หมอฟันที่ไม่ใช่แค่เคลียร์หินปูน แต่ช่วยคุณเคลียร์ชีวิตทางการเงินด้วย
และดิฉันหมอกอล์ฟหมอ ER ที่ถ้าเจอภาวะฉุกเฉินทางการเงิน ก็พร้อม CPR ให้บัญชีคุณกลับมามีชีพจรค่ะ
วันนี้ไม่ได้มาผ่าเหงือกนะครับ แต่มาผ่าความคิดว่าเราควรเริ่มต้นวางแผนการเงินแบบไหน ถึงจะไม่พังง่าย
เฉลยเลยพีระมิดทางการเงินค่ะ แนวคิดที่คนทั้งโลกใช้วางแผนชีวิตการเงินให้มั่นคง
หลายคนอาจนึกถึงพีระมิดแบบอียิปต์หรือไม่ก็พีระมิดขายตรง แต่ของเรานี่เป็นเวอร์ชั่นชีวิตจริงครับ
ใช่ค่ะ พีระมิดการเงินแบ่งเป็น 3 ชั้น 1. ฐานมั่นคง 2. สะสมความมั่งคั่ง 3. การลงทุนเสี่ยงสูง
งานวิจัยจาก AIA ปี 2023 บอกว่าคนที่วางแผนการเงินตามโครงสร้างพีระมิด มีความมั่นคง และสุขภาพการเงินดีกว่าเฉลี่ยถึง 2 เท่า
ส่วนในไทย งานวิจัยจากราชภัฏมหาสารคาม พบว่าคนที่มีเงินสำรองฉุกเฉิน มักมีวินัยทางการเงินดีกว่ากลุ่มที่ไม่มีอย่างมีนัยสำคัญ เริ่มที่ฐานก่อนเลยครับ ต้องมีเงินสำรอง 3-6 เดือน ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ไม่มีหนี้ดอกสูง เช่นบัตรเครดิต
เหมือนคนไข้ใน ER ก่อนรักษาอะไรก็ต้อง stabilize ให้ร่างกายฟื้นตัวก่อน การเงินก็เหมือนกันค่ะ ต้องมีเงินกันตายก่อน อ้างอิง งานของ Kimball 1990 และ Sandmo 1970 ยืนยันว่า precautionary savings คือพื้นฐานความมั่นคงทางการเงิน ขั้นต่อมาคือการเริ่มลงทุนแบบมีระบบ เช่น RMF SSF หุ้นคุณค่า ประกันควบการลงทุน Unit Linked
วิจัยของธรรมศาสตร์ 2562 ในกลุ่ม Gen Y กทม พบว่ากว่า 67%เริ่มออมเพื่อเกษียณผ่านกองทุน RMF SSF แปลว่าคนรุ่นใหม่ก็เริ่มคิดไกลนะครับ
ยอดพีระมิดก็จะเป็นพวก คริปโต หุ้น IPO ลงทุนอสังหาต่างประเทศ หรือ NFT
เงินในชั้นนี้ต้องเป็นเงินที่ถ้าหายไป คุณยังนอนหลับได้อยู่ครับ ไม่ใช่ร้องหา ER ทุกคืน
บอกเลยนะคะ หมอ ER อย่างกอล์ฟยังไม่เคยเจอใครหัวใจวายเพราะถือ RMF แต่เจอเพียบเพราะเหรียญรูด
นักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมอย่างลูซาดี 1998 บอกว่าความรู้การเงินสัมพันธ์กับความมั่นคงในชีวิต
นอกจากนี้ยังมีทฤษฎี One Third Rule ปี 2025 ว่า ใช้จ่าย 1 ใน 3 ออม 1 ใน 3 ลงทุน 1 ใน 3 ฟังดูง่ายแต่ต้องมีวินัยนะคะ
สรุปง่ายๆครับ พีระมิดทางการเงิน เท่ากับวางฐานให้มั่น แล้วค่อยขยับขึ้นไปเรื่อยๆ อย่าข้ามขั้นเด็ดขาด
อย่ารีบวิ่งขึ้นยอดถ้ายังไม่มีบันได เริ่มจากวางเงินฉุกเฉินก่อน แล้วชีวิตจะมั่นคงขึ้นแน่นอนค่ะ
ใครที่กำลังงงว่าชีวิตการเงินเราอยู่จุดไหนในพีระมิด ลองวาดของตัวเองดูเลยครับ
แล้วแชร์พอดแคสต์นี้ให้เพื่อนหมอ หรือใครก็ตามที่อยากมีอนาคตทางการเงินที่ดี เพราะ
ชีวิตดีเริ่มที่วางแผนครับ